สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้พาทุกคนมาเปิด rate up อัศวินจักรกลร่าง SSR ด้วยตั๋วแดงทั้งหมด 300 ใบพร้อมปลุกตื่นอัศวินจักรกลร่าง SSR บวกและดันพลังให้กับร่าง UR มาดูกันว่าอัศวินจะโหดขนาดไหนตัวอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ๊ะ เติมเกมที่ไหนดี โอ้เจอแล้ว 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูกมีเกมให้เลือกมากมายพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษมีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทยเติมง่ายใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24 Pay เท่านั้นสวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดตั๋วแดงเนี่ยเพื่อที่จะเอาหินมาทำการปลุกตื่นร่าง SSR บวกและดันพลังให้กับร่าง UR กับ ID Server 582 ของผมเนี่ยมาดูกันว่าอัศวินของผมเนี่ยจะสุดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 60,000 ก็จะ1ล้านนะครับแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียง20 บาท 35 บาท 50 บาทเพื่อใครก็ภาคคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอกว่าฮันแมนแล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครมาเลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์ได้เท่ใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับทีนี้ก็ได้เวลาที่จะไปเกลือกันจัดไปครับมาครับก่อนอื่นเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปนะคือถ้าเราจะให้ตัวละคร UR ของเราเนี่ยแบบโหดสุดปีนะเราต้องมีร่าง SSR บวกเว้ยแล้ว stat ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นโจมตีป้องกันเลือดแล้วก็ความเร็วนะตอนเนี้ยอัศวินของผมนะครับเลือดอยู่ที่15ล้านนะก็คือตอนกระบองเหล็กที่ผมทำ ID หลักอะตอนนั้นกระบองเหล็กเลือดของผมอยู่ประมาณ25ล้านใช่ไหมพอผมปลุกตื่นร่าง SSR บวกมาเลือดกลายเป็น30ล้านเลยนะแล้วก็ได้พลังกระบองเหล็กอะจาก45ล้านกลายเป็นพลัง50ล้านอะเนี่ยพอร่าง SSR บวกเลยนะครับดังนั้นแล้วผมจับผ้าไม่ได้นะผมก็ต้องทำการนะครับจัดตั๋วแดงก่อนนะแล้วก็ตอนเนี้ย ตั๋วแดงมันเป็นอัศวินไงมันเป็นอัศวินจักรกลพอดีผมก็ได้ดันดาวได้นะในตู้ figure นะเผื่อแบบได้7ดาวไงคือแบบมือท้องอ่ะแล้วก็จับไปที่10ใบแรกก่อนเลยฟืบมาครับฟืบอุกกาบาตตกมาแล้วผมจะวาดหัวใจที่ตูดซ้ายนะครับแล้วกดข้ามตั้ม ฟึบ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 โบไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะพี่ชายไปต่อฟึบมาครับ ฟึบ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 ขยี้รูตูดขยี้รูตูดแล้วกดข้ามฟึบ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  ไปวะมาเอาใหม่แนวขออภัยนะเมื่อกี้โทรศัพท์เข้าพอดีเนี่ยครับมาเอาในแรกของจริงนะครับรอบที่2ก็คือไม่ได้อะไรเหมือนเดิมนะครับรอบที่3ต้องมาแล้วสีทองคอยดูนะผมจะวาดหัวใจไว้ที่ตูดแล้วขยี้รูตูดแล้วก็กดต่อยหมัดฟึบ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  ตั้มโบเข้าไปนะมาดูว่าสีทองหรือเปล่า อ๋อสีม่วงนะครับบุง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 มาให้หมดปุ้งโอเค สปริงมาแต่นะรอบที่4ต้องมาแล้วจังหวะนี้รอบที่4ต้องสีทองรูดรูตูดแบบส่วนขึ้นฟึบแล้วกดข้ามฟึบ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 ทองไหมทองไหมนี่ไงนี่ไงปีศาจจำนวนมากโผล่ออกมาสมาคมฮีโร่มีเบาะแสไม่พอ <laughs> ได้มาแล้วซาสึเกะซาสึเกะพันปักษามา4รอบได้มา1ตัวก็ถือว่าโอเคนะไม่เกลือนะรอบที่5ต้องมาละฟืบฟืบดู รอบนี้แหละผมจะวาดดาวนะฟึบแล้วก็กดต่อยหมัดฟึบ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 ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนตกฟ้าร้องนะเพราะว่าตอนนี้คือแบบว่าบ้านผมนะฝนตกหนักมากนะฟืบมาบุกบุกบุกรอบนี้ก็เกลือเหมือนเดิมนะให้ตายสิได้จีนอนนะโดดลงมาแรงนะเจ็บข้อมือ
เกลือเหมือนเดิม
<laughs> จีนอนตกลงมาแรงจัดนะก็เลยเจ็บข้อมือนิดหน่อยต่อฟึบรอบที่6เนี่ยมาดูกันว่ารอบนี้จะได้สีทองหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ กดเบิ้ลหมัดฟุบเพื่อลุ้นงานลุ้นเนี่ยว่าเราจะได้สีทองไหมชึกตั้มเข้าไปหนึ่งทีครับฟุ่มต่อยอุกกาบาตเรียบร้อยเลยม่วงเลยนะม่วงเม็ดเบลเลอร์เลยนะ <laughs> โอ้โหโอ้โหสมายแมนกูจะรั่วโอเคจัดต่อไป ปึ๊บมาดูว่ารอบนี้จะเป็นสีทองหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะรูดรูตูดแบบสวนขึ้นนะถ้ารูดสวนขึ้นแล้วได้สีทองคือว่าสูตรนี้จะดีไงปุ๊บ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 ไม่ดีไม่ดีหาทำนะปุ๊บมาเดี๋ยวลองรูดรูตูดแบบสวนลงนะแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมขยี้รูตูดก่อนหนึ่งทีนะปุ๊บมา แล้วกดข้ามปุ๊บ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  เกลือว่ะน้องๆเกลือว่ะโอเครอบนี้สีทองต้องมาแล้วเดี๋ยวผมจะรูดรูตูดแบบสวนลงนะฟึบแล้วทำการต่อยหมัดปุ๊บมาดูกันว่ารอบนี้จะได้สีทองหรือเปล่าบุ้ง ได้ไหมได้ ม่วงแล้วว่ะ รอบหน้าอย่าไปยุ่งกับตูดไซตามะผมว่ารอบหน้าอย่าไปยุ่งกับอะไรกับตูดเลยดีกว่าจะดีที่สุดจะดีที่สุดรอบนี้แหละดู สีทองเดี๋ยวผมกดข้ามเลยมาถึงปุ๊บผมกดข้ามเลยได้แน่นอนสีทองคอยดูนะปุ๊บดูปุ๊บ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  ได้สีม่วงมา2ตัวว่ะหน้ากากหวานบอกเลิกยุ่งกับตูดไซตามะได้แล้วนะไม่งั้นกูจะตบกระบาลมึงนะดูเดี๋ยวเขาแบมือรอนะ <laughs> มาต่อ รอบนี้แหละผมมั่นใจว่าสีทองนะ100 กว่าใบเพิ่งได้สีทองตัวเดียวกูจะรู้ว่ากดข้ามฟุบฟุบนี่ไงนี่ไงเจ้าพวกมนุษย์ กูเปิด rate up อัศวินแม่งออกราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้อีกเวนเอ้ยมึงมาทำไมก่อนอีกเวนไปต่อ <laughs> ได้จิงโจ้จิงโจ้ลูดรูตูดแบบสวยขึ้นนะปุ๊บแล้วกดข้ามฟุบฟุบฟุบได้ไหมอัศวิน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 โบ๊ะ มึง rate up อัศวินจริงมั้ยนี่กูเปิดมาหลายใบแล้วนะยังไม่ได้นะได้มาตัวเดียวจะรั่วเลยนะครับขยี้รูตูดขยี้รูตูดแล้วก็ต่อย บุ้งคอยดูได้แน่นอนรอบนี้ผมมั่นใจสีทองปุ๊บนี่ไงม่วงม่วงเลยคราวนี้บุ้งเข้ามาเนี่ยโอ้โหเนี่ยสีทองจริงบอลทองนะเนี่ยบอลทองไงก็เลยเป็นสีทองนะแต่ก็ไม่ได้นะต่อมา มันต้องได้อัศวินสัก 2-3 ตัวแหละวะใครมันจะไปเกลือวะโอ้โห มาปุ๊บโบะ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 ไม่ได้วะ ตั๊กแตแม่งย้อเย้ยด้วยเห็นปะตั๊กแตแม่งเต้นย้อเย้ยด้วยไงไม่ออก <laughs> มาเราเนี่ยได้แน่นอนผมมั่นใจดูปุ๊บวาดดาวกลางรูตูดแล้วก็ข้ามฟุบบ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 ุบ ว้าย ไม่ออกว่ะทุกคนทำไงดีวะ ผมเปิดมา คือ ประมาณ150ได้แล้วอะแต่ประเด็นคือแม่งเพิ่งได้อัศวินตัวเดียวกูรั่วเลยต่อยหมัดเลย ต่อยหมัดเลยเงี้ยปั๊มโบเข้ามาอย่างที่รอบหน้าสีทองแน่นอนฟุบ รอบนี้นะอัศวินน้องๆคอยดูปุ๊บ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 โบนี่ไงข้าคือคนที่พวกแกตามหาร่างสมบูรณ์แบบแห่งมนุษย์ยุคใหม่ มึง rate up อัศวินจริงป่าวะเนี่ย <laughs> นี่มึง rate up อัศวินจริงมั้ยเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล เปิดอัศวินมากูได้อัศวินตัวเดียวที่เหลือใต้ดินกับด้วงกูจะรู้อะกดข้ามเลย ได้ไหมโบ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 โอเคมารอบนี้แหละ อัศวินตัวที่สอง ปุ๊บวันหัวใจที่ตูดซ้ายแล้วทำงานกดข้ามปุ๊บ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  จบเลยครับจบเลยครับอีเวนเอ้ย อีเวนเอ้ยอดรับของกันเลยทีเดียวจังหวะนี้ เหลือเท่าไหร่11ต้องเปิดต่ออยู่ดีนะ โอเคยังไงต้องเปิดต่อนะเพราะมันไม่พอไง มันไม่พอยังไงก็ต้องเปิดต่อมา เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการซื้อแพ็คก่อนเลยนะ ซื้อโอเค อันนี้เหมาหมดเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ16จะพอหรือเปล่าก่อนประเด็นอ่ะ มันจะพอหรือเปล่า ปึ๊บ โอเค เท่ากับว่ายังไม่พอนะยังไม่พอต้องซื้ออีกนะ ปึ๊บมา ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยถูกแล้วเนี่ยมาฟึบรอบนี้มาได้แน่นอนดู แต่ผมต้องซื้ออีก4ใบนะมันไม่พอนะ ปึ๊บข้ามมาได้ไหมอัศวินอัศวินปึ๊บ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 ไม่ได้ว่ะทุกคนเริ่มจะงานเข้าแล้วก็จะได้หินนะก็จะได้หินนี่ไม่เท่าไหร่หรอกได้อัศวินเนี่ยกูเพิ่งได้มาตัวเดียวน่ะต้องหมัดแล้วจังหวะนี้หัวร้อนละเริ่มร้อนละ เริ่มร้อนแล้วครับน้องๆโอ้ยสีทองมาแล้วสีทองมาแล้วครับมาลุ้นกันว่าอัศวินหรือเปล่าครับร้อนแล้วครับร้อนแล้วครับจังหวะนี้แกตามฉันทันเหรอ ผมจะสรรหาคำไหนอะ <laughs> เปิด ตัวสีทองตัวแรกได้อัศวินต่อไปเป็นใต้ดินเป็นด้วงเป็นโซนิก มึง rate up อัศวินจริงมั้ยน่ะฮัลโหลฮัลโหล โอ้โหกูรู้เลยโอเคผมต้องซื้ออีก4ใบนะครับรอบสุดท้ายมาลุ้นกันว่าเราจะได้สีทองหรือเปล่านะขยี้ลูตูขยี้ลูตูขยี้ลูตูแล้วก็ต่อยฟุบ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 ตั้ม เข้าไปโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยสีม่วงนะครับเกลือนะ คือ rate up อัศวิน220ใบกูได้อัศวิน1ตัว1ตัวท้วน 220ใบอัศวินกูได้อัศวิน1ตัวท้วน มึงจะเขียน rate up ทำเพื่ออะไรวะเพื่ออะไรวะ กูไม่เข้าใจมึงจะเขียน rate up ทำเพื่ออะไรครับ โอเคเรียบร้อย220ใบโอเคตอนนี้ผมก็ได้หินเหลืองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ EP หน้าผมจะมาทำการปลุกตื่นร่าง SSR บวกพร้อมกับดันพลังร่าง UR ให้ทุกคนได้รับชมเนี่ยมาดูว่าเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยถ้าทำตัวละครร่าง SSR บวกเนี่ยพลังมันจะขึ้นมาขนาดไหนเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1 ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ล่างได้เลยเดี๋ยวมันเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม